insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News นพดล โหน บินรบ จี้รัฐ โชว์ท่าที แนะ ห้า ข้อรักษาเกียรติภูมิประเทศ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนพดล ปัทมะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวถึงกรณีเครื่องบินเมียนมา บินล้ำดินแดนไทย และตามข่าวทรัพย์สินคนไทยเสียหายจากสะเก็ดระเบิดด้วย ว่าเรื่องนี้มีคนวิจารณ์ท่าทีของคนในรัฐบาลว่ามีท่าทีเหมาะสมหรือไม่ และคงไม่มีใครอยากเห็นความขัดแย้งทางอาวุธกับเพื่อนบ้านอย่างไรก็ตาม ตนเห็นว่า หนึ่ง ไทยควรมีท่าทีที่มั่นคงชัดเจนกว่านี้ ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก สอง ควรประท้วง เตือน หรือมีท่าทีที่เหมาะสม แก่กรณีในแต่ละระดับ สาม เรายังไม่ได้ฟังท่าทีของพม่าในเรื่องนี้ มีแต่ได้ยินฝ่ายต่างๆของไทยชี้แจง ซึ่งบางชุดของคำชี้แจงตรวจสอบแล้ว เป็นของฝ่ายไทย ไม่ใช่จากฝ่ายเมียนมา สี่ ไทยได้แสดงความกังวลเพียงพอหรือไม่ ว่าการปฏิบัติการของเมียนมาอาจมีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องคนไทยตามแนวชายแดน และจะมีหลักประกันอย่างไรว่าจะไม่เกิดกรณีเช่นนี้อีก ห้า คนไทยที่ได้รับผลกระทบไปแล้ว เช่นทรัพย์สินที่เสียหายจะได้รับการเยียวยาอย่างไร การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านเป็นสิ่งที่รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องทำอยู่แล้ว แต่ต้องรักษาเกียรติภูมิของประเทศในระยะยาวด้วย ดังนั้นการจัดการกรณีในทำนองนี้ รัฐบาลควรมีท่าทีที่เหมาะสม รับฟังข้อเสนอ แล้วนำไปปรับปรุงจะดีกว่า นายนพดลกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ